สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับ พบกับผมมันนี่กิจจำนงจำนงกิจครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่งานมูลนิธิโครงการหลวงครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ รวบรวมวัตถุดิบระดับ super master จากยอดดอยครับ มาไว้ที่ใจกลางกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คืองาน Royal Project Gastronomy Festival 2025 ครับ at Siam Paragon มาในคอนเซปต์ Taste of Wellness Healthy Eating for a Longer Life อาหารดีสุขภาพดี ปลุกพลังชีวีให้ยืนยาว คัดสรรวัตถุดิบระดับ super master จากยอดดอยมาจำหน่ายใจกลางเมืองครับ มูลนิธิโครงการหลวงผ่านการรับรองมาตรฐานด้วย แล้วก็ราคาถูกด้วยทุกคน มากกว่านั้นมีโปรโมชั่นด้วย 1 แถม 1 มีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็สีสันสวยงามมาก มีแบบเป็นต้นก็มีหรือว่ามีแบบที่แบบว่าตัดพร้อมเอาไปใส่แบบว่าแจกงแจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่นี่นะครับมีชาให้เลือกซื้อนะครับผมกันหลากหลายแบบเลย ผมเลือกไม่ถูก เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดีกว่า เพราะมีให้ชิมด้วยAfternoon tea เรามาถึง station สำคัญนะครับ ซึ่งเป็น station ที่ผมเนี่ยชอบมาก ๆ เลยครับผมก็คือ station ของการทำอาหาร ซึ่งวันนี้ครับผมพาทุกคนมาพบกับเชฟนุกครับ เชฟนุกสวัสดีครับ ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
วันนี้เราทำเมนูเป็นริซอตโต้ pumpkin นะครับ
ริซอตโต้ pumpkin นะครับผมมันมีความพิเศษยังไงครับเชฟ
วันนี้เราใช้วัตถุดิบพิเศษจากทางโครงการหลวงนะครับ
ลองชิมนะครับผม puree pumpkin นะครับ ผมว่ามันมีรสชาติของความแบบ ออร์แกนิกอะวัตถุดิบคุณภาพขนาดนี้นะครับผมเป็นระดับ super master จาก ยอดดอยกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีคุณภาพที่แบบล้นเปี่ยมด้วยนะครับผม ใครสนใจนะครับ มาช็อปชิมชิลวัตถุดิบจากมูลนิธิโครงการหลวงได้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 25 มกราคมนี้ มากันเยอะๆนะครับ โห ได้ของมาเต็มไม้เต็มมือเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บก่อนนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ